มาพร้อมกับการประสูติของพระเจ้าจักรพรรดิหลงนา นะพอพระองค์ทรงดำรงอยู่ในราชสมบัติ ทรงประกอบในธรรมที่สร้างความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ และก็พอดีบุญญาธิการที่สังสมมาแต่หนหลัง มีอยู่ สมทบกันขึ้นนะ คราวนั้นก็จะสำเร็จเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแก้ว จักแก้ว ซ่อนอยู่ในยอดเขานั่นแหละ จะมาหาพระองค์นะครับ แก้วมณี อะไรต่ออะไรนะครับจากแก้วแก้วมณีมาแก้วช้างแก้วนางแก้วอะไรต่ออะไรแก้วในที่นี้ มีความหมายว่าประเสริฐเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าถ้าเป็นไม้แก้วแล้วจะขี่กันยังไง อย่าช่วยบริสุทธิ์ถึงขนาดนั้น
อาจารย์ประเสริฐยังไงอ่ะ
อะไร
ก็เขาไว้ใช้สำหรับ ผู้พระเจ้าจักรพรรดิไม่ใช่เหรอคะแก้ว เวลาต้องการสมมติว่าเวลาต้องการจะไปไหนอย่างเงี้ยไม่ต้องพระองค์ไม่ต้องไปเองพระองค์ก็ไปรับเอง
อ๋อแก้วมณีสำหรับคนทั่วๆไปก็มีแต่ก้าวแก้วมณีที่เป็นแก้วสารพัดนึกเป็นของเฉพาะ
ของเจ้าจักรพรรดิ
พระเจ้าจักรพรรดินะ นะแก้ว พอล่วงลับไปนะแก้วมณีเป็นคู่บุญของพระเจ้าจักรพรรดิก็ต้องไปหลบซ่อนอยู่ที่ ยอดเขา นะไม่ใช่วางอยู่ตรงนั้นให้เป็นสาธารณะแก่ใคร นะแก่ใครๆนะครับ พระเจ้าจักรพรรดิองค์ต่อมาจะทรงได้รับด้วยข้อปฏิบัติชอบ พระเจ้าจักรพรรดิองค์ต่อมาก็ทำนองเดียวกันเพราะทรงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะในพระชาติปัจจุบัน ในอดีตก็สั่งสมบุญญาธิการพร้อมที่จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในภพนี้ชาตินี้อยู่แล้วเอาคราวนี้นะครับแก้วมณีนั้นก็จะกลับมานะ ขอถวายพระพรแก้วมณีนั้นชื่อว่ามีเป็นปกติแล้วแก่พระเจ้าจักรพรรดิพระองค์นั้นหรืออะไรเห็นไหมแก้วมณี อันเดียวกัน นะ ไม่ได้มีเป็นปกติแก่พระเจ้าจักรพรรดินั้นอยู่ก่อน นะต่อเมื่อทรงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะสมควรจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิจริงๆต่างหากแก้วมณีจึงลอยมาหา นะ <coughs> เมื่อเป็นเช่นนี้พระเจ้ามิลินก็จะต้อง ตรัสตอบว่าหาไม่ได้พระคุณเจ้าแก้วมณีนั้นชื่อว่าพระเจ้าจักรพรรดิพระองค์นั้นนั่นเดียวทรงทำให้ปรากฏ พระเจ้าจักรพรรดิพระองค์นั้นทรงทำให้บังเกิด นะเรียกว่าเป็นของ คู่บุญนะครับ ไม่ใช่เป็นเฉพาะคนที่ทำบุญยอดเยี่ยม <coughs> ที่เพื่อที่จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิมาก่อนเท่านั้น นะครับไม่ใช่เป็นของสาธารณะ อภินิหารอะไรต่างๆนะมันก็ต้องเป็นเรื่องของคนมีบุญก่อนที่จะปรากฏ นะ เมื่อวันเมื่อวันเสาร์ไปพูดถึงอภินิหาร แสงพระธาตุนะ นะสะเทือนซางหลายคนไม่ไม่ชอบอกชอบใจที่ผมพูดนะครับ นั่งหน้ามุยหน้างอ ผมเห็นแล้วคนที่นั่งติดติดแล้วคุณอารยานั่งหน้ามุยหน้างอเพราะว่าไปถ่ายรูปมาแจก นะแล้วก็พรรณนาอภินิหารอะไรต่ออะไรต่างๆพระธาตุ นะ ดูเหมือนกับพระธาตุ ชเวดากง ถ่ายมามีแสงรุ่งเรืองสวยงามมาก นะครับ แล้วก็โอ้ศักดิ์สิทธิ์ชื่นชมกันเอามาเสร็จ ตกลงนะอภินิหารอย่างนี้ถ้าเป็นรูปถ่ายอย่างนั้นนะครับ ไอ้คนพาลก็เห็นได้บัณฑิตก็เห็นได้โจรก็เห็นได้ ตำรวจก็เห็นได้ คนทุศีลก็เห็นได้คนมีศีลก็เห็นได้ นะสัตว์เดรัจฉานหมาแมวอะไรมันก็เห็นได้มันมีตา นะมันจะเป็น เรื่องของคนมีบุญได้ยังไง ถ้าเป็นรูปถ่ายนะ นะ ปรากฏว่าจริงๆแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่ปรากฏในตำราแล้วล่ะ ว่าไปเฝ้ากราบไหว้พระธาตุ พระเจดีย์บรรจุ พระธาตุพระอรหันต์ด้วยกัน นะ คนหนึ่ง เป็นคนนับถือพระพุทธศาสนาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยกล่าวไหว้ด้วยจิตเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง เห็นอภินิหารนี้ อีกคนหนึ่งเป็นคนนอกศาสนา นะ นะไปกันนะครับเพราะว่าคนที่เลื่อมใสนั้นเป็นญาติก็ไปกันแม้กราบไหว้ก็ไม่เห็น นะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล เทวดา รู้ใจของบุคคลผู้กราบไหว้แยกได้ว่าใครเลื่อมใสไม่เลื่อมใส นะก็บันดาล เหตุอัศจรรย์เหล่านี้ให้ปรากฏเฉพาะคนที่เลื่อมใส ต้องไปเจอเจอของจริงและก็กำลังกราบกำลังไหว้กันอยู่ในเวลานั้น นะพอมาแล้วก็เชื่อว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะถ่ายรูป เป็นเป็นให้ใครมาเห็นเป็นสาธารณะไม่ได้ นะไปถ่ายแค่แค่กดชัตเตอร์ยังไงก็มืดหมดนั่นแหละ นะครับ มันเรื่องของอานุภาพเทวดาแต่นี่มาถ่ายรูปมานะครับ วนไปทั่วประเทศไทย ก่อนหน้านี้ก็รูปพระพุทธเจ้าถ่ายติด นะครับ แม้เอาไปติดกันตามเรือพระพุทธเจ้านะรูปขาวดำ มีมวยผมอะไร นะผมเห็นแล้วผมหัวเราะไม่ถือเป็นสาระนะครับ นะไม่กราบไม่อะไรด้วยเพราะผมไม่เชื่อเลยโดยประการทั้งปวง ไปถ่ายรูปพระพุทธเจ้าติด ดับขันปรินิพพานไปแล้วก็ยังไม่ยอมให้ทำ บอกว่าอภินิหารทรงกระทำไว้ล่วงหน้า อนุเคราะห์ชาวพุทธอะไรต่ออะไรก็ ไปอยู่ในมือใครก็ได้ที่ไม่นับถือพุทธศาสนาอะไรก็ได้ถ้าจะเป็นเรื่องสาธารณะไม่ได้เด็ดขาดเรื่องอภินิหารพวกนี้ เพราะฉะนั้น มันเรื่องเทคนิคการถ่ายทำก็ไอ้ช่างภาพภาพนั่นแหละตัวดี นะครับอาจจะได้รับความสนับสนุนจาก ขั้นสูงรัฐบาลก็ได้หาเงิน นะ ทำให้คนเขาทึ่งแล้วก็มากราบไหว้พระเจดีย์จริงๆเงินทองก็เข้าประเทศไง นะครับ เป็นเช่นนี้นะเพราะฉะนั้น ก็เรื่องของบุญของแต่ละคนเนี่ยทำนองเดียวกันนะครับสมบัติพระเจ้าจักรพรรดิก็เฉพาะพระพุทธพระเจ้าจักรพรรดินะเมื่อพระเจ้าจักรพรรดิพระองค์นั้นล่วงลับไปแล้ว นะครับ ของเหล่านี้ก็จะไม่ตั้งอยู่โดดีให้ใครต่อใครได้พบเห็นให้เข้ามาใช้สอยเรา นะครับ ก็อันตรธานหายว่าไปอยู่ตามที่ที่ เคยตั้งอยู่นั่นแหละต่อเมื่อมีพระเจ้าจักรพรรดิพระองค์ใหม่อุบัติขึ้นมาจึงจะปรากฏอีก นะเพราะฉะนั้น พระเจ้ามิลินจึงรับสั่งอย่างนั้นว่าถูกแล้วหาไม่ได้พระคุณเจ้า แก้วมณีนั้นชื่อว่าพระเจ้าจักรพรรดิพระองค์นั้นนั่นเทียวทรงทำให้ปรากฏ พระเจ้าจักรพรรดิพระองค์นั้นทรงทำให้บังเกิด พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปมาก็ฉันนั้นเหมือนกัน มรรคอันสงบเย็นประกอบด้วยองค์แปด พระตถาคตเจ้าทั้งหลายในปางก่อนทรงทำให้ปรากฏแล้วทรงสั่งสมไว้แล้วเมื่อไม่มีท่านผู้อนุศาสน์ก็ขาดไปพังทลายไปเป็นของลึกลับถูกปิดถูกบังไว้ใช้สัญจรไม่ได้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นี้ทรงใช้พระปัญญาจักษุค้นพบ ทำให้เกิดขึ้นทำให้เป็นทางใช้สัญจรได้เพราะฉะนั้นจึงตรัสไว้ว่าดูกราภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นอรหันต์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นอย่างนี้ก็มรรคนั้นหายไปแล้วนี่พระองค์ตรัสรู้ธรรมก็เท่ากับพระองค์ให้ทำให้เกิดอีกก็ถูกแล้วนะครับ ไม่น่าจะขัดแย้งกัน แต่ว่าเรื่องเมื่อตะกี้นะผมชักติดลมนะมันยังมีเรื่อง นั่นก็คือพระธาตุ นะครับ พระธาตุ
ค่ะ
ปรากฏว่าโอ้ยไกลๆก็มีพระธาตุ นะมาจากไหนก็ไม่รู้ เพราะว่าตอนสมัยที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน นะ ถ้าพระธาตุมากมายอย่างนั้นเรื่องอะไร นครต่างๆยกทัพมานะมุ่งหมายจะได้พระธาตุถ้าไม่ได้ก็จะลบกันนี่แหละ นะทำ หัวเมืองเล็กหัวเมืองน้อยขนาดว่าจะยอมเสียรีบนย่อยยับยังไงก็จะขอขอให้ได้พระธาตุ นะ ได้โทนะพรามนะใช่เป็นคนมีปัญญาตัดสินแกพูดดี ว่าพระตถาคตนะไม่ตรัสสรรเสริญการทำปาณาติบาต นะ พวกท่านก็รื้อร้วนแต่นับถือบูชาพระตถาคตบูชาคำสอนของพระองค์ ปรินิพพานไม่ทันไรพวกท่านก็จะมาฆ่ากันซะเลย เพียงเพื่อจะได้พระธาตุ นะพูดไปพวกนั้นก็เกิดละอาย ใจอก และก็ให้โทนะพรามนั่นแหละ แบ่ง สรรปันส่วนพระธาตุ พยายามยุติธรรม ตามสมควรแก่ความสำคัญของแต่ละเมืองที่ไม่เท่าเทียมกัน ก็แน่นอนว่านะแคว้นโกศล นะ แคว้นมคธนะซึ่งเป็นแคว้นใหญ่ก็ต้องได้พระธาตุส่วนดีๆไป นะแต่ว่าโทนะพราหมณ์นะแกขยับ ไปชิ้นหนึ่งใส่มวยผม นะ ป่าบัวหางดี แต่เอาเป็นส่วนตัวแล้วก็ใส่ชิ้นหนึ่ง เทวดารู้ไม่ยอมนะมาเอาไป บรรจุ ใน
เจ้า
ในดาวดึงส์ทำพระเจดีย์ขึ้นนะจุฬามณีแล้วก็ บรรจุพระธาตุนี้ไว้นะไม่ยอม นะแต่ปรากฏว่าเวลานี้นะครับสมมติว่าเทวดาไม่ยอมจะเอาคืนนะครับเทวดาคงเหนื่อย แค่ตามกันเหนื่อยเลยนะคนนั้นก็มีคนนี้ก็มี นะคนมีศีลก็มีคนทุศีลก็มีนะครับ คน นักการเมืองที่ดีก็มีนักการเมืองที่โกงก็มีพวกนักการเมืองมีประสาทเล่นเยอะเลยนะ พวกนี้นะครับนักการเมืองรู้กันอยู่แล้วนะครับ ไอ้เรื่องโกงเรื่องอะไรมันค่อนข้างจะ หนาตา นะ พูดง่ายๆว่าใครๆก็มีกันได้ทั้งนั้น มันจะเป็นอย่างนั้นไปได้อย่าง ถ้าเอามารวมกันนะผมว่ากองสูงนะ ภูเขาทองวัดสะเกษอะไรโอ้ยแต่คงจะเอาใหญ่ๆโตไม่เท่าหรอก นี่กันหมดเลยได้มาจากไหน แม้แถมบอกว่าทีแรกมีสามชิ้นบูชาก็ไปทุกวันมีห้าเพิ่มขึ้นมาอะไรต่ออะไรนะ เป็นไปไม่ได้หรอกนะครับที่จะนะอัฐิธาตุพระพุทธเจ้าซึ่งเป็น นะพระบรมศาสดาผู้ประเสริฐสุดในโลกจะมาเที่ยวอยู่ตามบ้านตามซ่องของคน นะครับ แต่พระเข้าไปตามบ้านตามซ่องของคนนั่นนะก็ต้องอย่าระมัดระวังว่ามันจะเป็นอาโคจรเลย นี่พระธาตุของผู้บริสุทธิ์นะครับจะไปอยู่ตามห้องนอนจะไปอยู่ตามที่นั่นที่นี่ในบ้านคน นะครับมันไม่น่าจะเป็นไปได้มันไม่ใช่ที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านผู้ใดมีอยู่นะครับก็ขอต้องขอ
ทำไง
นะ จะกระทบกระเทือนกันบ้างนะครับ
แล้วถ้ามีอยู่ทำไงอะ
ขอประทานโทษ ยังไม่อยากจะพูดอะไรแต่ความจริงอะนะครับ
ถ้ามีอยู่ทำไงคะ
และนะ
ถ้ามีอยู่ทำไงคะทิ้งเหรอคะท่าน
ก็วางไว้อย่างนั้นนะ ก็วางไว้อย่างนั้นนะครับ
ไม่ต้อง อ้าวบางคนเขาพูดว่าอย่างนี้อาจารย์ก็บอกนี่ของพระโมคคัลลานะนี่ของพระสารีบุตรของกัสสปะของอะไรเงี้ย
โอ้รู้หมดเลยรู้หมดเลย
รู้หมดเลย
ลักษณะเป็นยังไงยังไงนะ
ของพระสารีบุตรของพระโมคคัลลานี่พระกัสสปะอย่างนี้
อ่าสีออกสีส้มออกสีเขียวคลามนะของพระอรหันต์นั้นนะ นะ
เราบอกมียานพิเศษ
ขอถวายพระพรอีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนว่าบุรุษบางคนพบสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งที่ได้หายไปแล้วผู้คนจึงกล่าวว่าบุรุษผู้นั้นทำสิ่งของนั้นให้บังเกิดดังนี้ฉันใด คือว่าเป็นของที่ นะ หายไปเป็น นะเคยมีอยู่ในยุคสมัยโน้น นะมายุคสมัยนี้ไม่มีแล้วเกิดไปขุดค้นพบเข้า ก็ต้องนับว่าคนนั้นแหละเป็นคนที่ทำให้เกิดขึ้นมาอีกนะ บางทีก็เอามาเป็นตัวอย่างทำเทียมขึ้นอะไรต่ออะไร ขอถวายพระพรมรรคที่มีอยู่นั่นแหละซึ่งขาดไปพังทลายไปลึกลับปิดบัง ใช้สัญจรไม่ได้พระตถาคตทรงใช้พระปัญญาจักษุค้นพบทำให้เกิดขึ้นทำให้ใช้สัญจรได้ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะเหตุนั้นจึงตรัสไว้ว่าดูกราภิกษุทั้งหลายตถาคตเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ธรรมะที่ยังไม่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้นดังนี้ ขอถวายพระพร อีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนว่าบุรุษบางคนถางป่า ชำระที่ดินให้สะอาดผู้คนย่อมกล่าวว่านั่นเป็นที่ดินของบุรุษผู้นั้นดังนี้เหมือนอย่างในสมัยปัจจุบันนะครับ นะ ที่ที่เขาเปิดโอกาสให้คนเข้าไปจับจองได้ บางทีที่ที่ไม่มี เป็นที่ไม่มีโฉนดไม่มีอะไรนะนสสาม เป็นต้นรกร้างว่างเปล่ารัฐก็ไม่ได้ทำประโยชน์มีใครสักคนไปทำประโยชน์ในที่นั้นเขาเห็นว่าสิบปีเพียงพอแล้ว นะเขาก็ยกที่ดินนั้นให้ ออกเอกสารครอบครองสิทธิ์ได้เต็มที่ ก็เท่ากับว่าเพราะไปทำประ ที่ตรงนั้นให้เป็นประโยชน์เขาก็ได้เป็นเจ้าของที่ดินขึ้นมานะครับ นะ ใครๆก็ต้องนับว่าที่ดินนี้เป็นของคนนั้น ข้อนี้ฉันใด นะเอาอย่างนะก็ที่ดินนี้หาใช่ที่ดินที่บุรุษผู้นั้นทำให้เป็นไป ทำให้เกิดขึ้นไม่เขาเชื่อว่าเป็นของเจ้าของที่ดินก็เพราะทำที่ดินนั้นให้เป็นเหตุคือให้เป็นเหตุแห่งความเป็นเจ้าของนะครับ ฉันใดขอถวายพระพรมรรคที่มีอยู่นั่นแหละซึ่งขาดไปพังทลายไปเล็กลักปิดบังใช้สัญจรไม่ได้พระตถาคตทรงใช้พระปัญญาจักษุค้นพบทำให้เกิดขึ้นทำให้ใช้สัญจรได้ฉันนั้นเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นก็ต้องนับว่าเป็นทางของพระองค์พระองค์มาถากมาถางให้ใช้ ให้มันมีประโยชน์ใช้ บำเพ็ญประโยชน์ได้อีกนะก็เป็นของพระองค์ไปกล่าวนี้ เพราะเหตุนั้นจึงตรัสไว้ว่าดูกระภิกษุทั้งหลายตถาคตเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้นดังนี้พอมาถึงตรงนี้พระเจ้ามิลินทรงพอพระทัย รับสั่งว่าดีจริงพระคุณเจ้านาคเสนข้าพเจ้าขอยอมรับคำตามที่ท่านกล่าวมานี้ เป็นอันจบปัญหาที่สี่ที่ชื่อว่ามัคคุปปาตนปัญหามีอะไรสงสัยก็จะไปตามว่า
อาจารย์ครับเกี่ยวกับเรื่องแก้วมณี
ครับ
เขาเกิดขึ้นมาครั้งแรกจะอย่างไร แล้วก็มีการไม่มีการสูญสลายอะไรไปเลย
มัน ก็คงจะต้องเสื่อมสลายนั่นแหละแต่ก็มีอุบัติใหม่ แต่เป็นแก้วพิเศษสำหรับพระเจ้าจักรพรรดิบางท่านบอกว่าเป็นแก้ว ที่เทวดา ใช้อานุภาพบันดาลทำให้เกิดแต่ก็ซ่อนไว้ในที่นั้นเอาไว้เป็น เอาไว้กำนันคนที่ประพฤติดีบำเพ็ญ บุญญาธิการมาเพื่อความเป็นพระเจ้าจักรพรรดินะครับเพราะบางยุคบางสมัยนะครับ พระเจ้าจักรพรรดิก็มีพร้อมๆกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางสมัยไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่มีพระเจ้าจักรพรรดิปกครองดูแลให้โลกนี้ลมเย็นเย็นอะไรนี้ก็มี นะครับว่าไว้ในชาดก เพราะฉะนั้น
อาจารย์คะ
เมื่อเป็นของเทวดาบันดาลเราก็ไม่ต้องไปสงสัยอะไรนะ อะไรครับในที่ คนที่อยากให้มีศีลตัวเองก็ไม่มีศีลแต่ก่อนเคยทำโกงหลอกคนว่า นะอยากให้มีศีล
ผิดแล้ว
แล้วทำไมต้องมาใช้อุบายวิธีนั้น เพราะเพราะว่าถ้าคนมีศีลนะตัวเองหลอกง่ายไง อ่า
สีเอาเอาสี
แล้วก็มาตั้งมาบอกว่าเขาของจริงอ่ะ นะ ของไม่จริงมาบอกว่าของจริงนะแต่การกระทำของคนมีศีลนะมันก็ค่อยๆให้เสื่อศีลแล้วเรื่องอะไรเราไปสนับสนุนการกระทำของคนไม่มีศีลล่ะ นะอ่า
ใช่ไหมสีเหรอ
นะ ใส่สี นะ
ทำกระดกให้มีสีเลย
ใส่ ทำนองทำนองไอ้เพชรรัสเซียอะไรนะ เขาต้องไม่ได้ นะ อ่า แล้วเห็นไหมพอทำแล้วมันก็ต้องมีการควักกระเป๋านะไม่เห็นมันต้องใช้บุญได้อะไร ควักกระเป๋าที่จะได้พระธาตุมานะครับ แล้วก็พระธาตุตามที่พวกนักการเมืองขี้ช่อคนทุศีลนักพ่อค้า ไอ้ ที่มันโกงโกงนะครับได้มานะครับได้มาด้วยอำนาจเงินทั้งนั้นนะ นะไม่ใช่ด้วยอำนาจของไอ้คุณงามความดีที่บำเพ็ญอะไรเป็นประการใด นะครับได้เงินมาก็ได้ของไปมาเรื่องของการเซ็งลี่แท้ๆเลย แต่ที่จะเรื่องอื่นข้าวสารเป็นต้นก็เป็นเรื่องพระธาตุเท่านั้น นะ แล้วก็บอก พูดมันพูดได้สนับสนุนให้คนมีศีล นะ อันนี้อยู่ครั้งหนึ่งนะครับ เขาจัดรถ ไป บำเพ็ญบุญวันเนื่องวันอาสาฬหะ ที่หัวหินนี่แหละ นะ จะบอกเลยใครจะเป็นคน จัดแจงไอ้รถทัวร์ไป นะครับแล้วคนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มไปไม่ใช่ลายเป็น โอภาสหรอก นะเอาเป็นว่าเป็นผู้หญิงก็แล้วกัน นะ แล้วก็พยายามจะให้ผมไปให้ได้ นะเพราะเอาว่าเป็นตัวโฆษณาแต่ปรากฏว่าคนเขาก็ไม่ได้ไปกันสักเท่าไหร่หยุดหลายวันก็อยากจะไปที่อื่น ตามที่สะดวกมากกว่า ส่วนคนที่ไปฟังธรรมจริงๆนะครับ นะเขาก็ไปประจำของเขาอยู่แล้วเขาก็ไม่เขา เคยชินกับ ยานพาหนะที่เขาไปอยู่เป็นประจำเขาไม่เอา ก็นั่งกันหลวมหลวมไม่เต็มนะครับ ก็มีการแวะข้างทางวัดอะไรไม่รู้ที่โบสถ์เป็นไม้อะ วัดอะไรนะที่สวยงามมากนะลงทุนมากมาย
สมุทรสงคราม
อ่า นะแวะนมัสการ นะผมพูดว่า นี่วัดพุทธนะวัดพุทธ ทำไมจึงมีซุ้มต่างๆซุ้มหนุมานก็มีซุ้มพิฆเนศก็มีซุ้มอะไรก็มี นะ แล้วก็ มีใบเซียมซีประจำซุ้ม แล้วทำไมนี่มันเรื่องหาเงินเข้าวัด นะคนจัดรายการตัว ก็เขาก็ทำถูกแล้วไม่งั้นคนมันไม่ยอมเข้าวัด ว่างั้น ผมว่าไม่เข้าดีกว่ามันเข้าแล้วมัน นะมันเป็นไอ้อะไรนะไอ้ เหยื่อของไอ้คนทุจริต นะครับ เราก็ให้คนเข้าวัดก่อนแล้วก็ให้เขาฟังธรรมแล้วก็จะได้เป็นคนดีมีศีลอะไรต่อไป นะครับ นะ เขาคิดอย่างนี้เลยก็ถามว่าเขาถึงได้ทำ มันน่ากลัวเขาคิดอย่างนี้อยากให้คนมีศีล แต่คนอยากให้คนอื่นมีศีลต้องเป็นคนเห็นคุณค่าของศีลตัวเองจะต้องเป็นคนมีศีลก่อน ไอ้นี่หลอกก็พระพิฆเนศอะไรมีที่ไหนล่ะ นะครับมันเรื่องของพวก ทางโน้นนะทางพราหมณ์ฮินดูอะไรเนี่ยก็บัญญัติขึ้นมา หนุมานอีกกันนะนี่มาจากเรื่องพระรัตยศรามเกียรติ์อะไรแท้ๆนะครับ นะและอีกซุ้มหนึ่งค่อนข้างจะหรูหรากว่าเพื่อนเจ้าแม่กวนอิมแม้ส่วนมากจะไปโอ้กันที่ซุ้มนี้ นะครับ ฟังแล้วแม้แต่ที่เรียนมาเยอะแยะมากมาย มันเหมือนกับว่าไม่ช่วยเกิดปัญญา แต่ยังมีความคิดอยู่อย่างนี้นะครับว่า ให้เข้าวัดก่อนนะโดยวิธีการใดก็ได้นะ วิธีการใดล่อลวงก็ได้เหมือนกันในความคิดของคนสมัยนี้อันตรายที่สุดแต่ฟังแล้วขนลุกนะ บอกว่าเห็นด้วยไหมเขาทำโพลออกมานะกับการคอร์รัปชัน นะไอ้โพลออกมาส่วนมากจะบอกว่าอย่างนี้นะ ว่า คอร์รัปชันก็ไม่ ก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าหากว่ายังมีการทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติโอ้ยทำไมคิดอย่างนั้น มันต้องไม่ได้เลยในเรื่องคอร์รัปชันนะนะครับ แปะแล้วเลยก็เป็นอันนั้นหมดแล้วนะสิ <laughs> เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายนะครับ ฟังอย่างนี้แล้วนะครับอย่าไปเชื่อถือ เอาตามก็อย่างนั้นเราเรียนแล้วเราต้องเป็นคนมีปัญญา การที่ไม่สนับสนุนคนที่อาศัยศาสนาบังหน้าหากิน เป็นการถนอมพระศาสนาของเราให้บริสุทธิ์และตั้งอยู่ได้นานด้านหนึ่งด้วย นะครับ วันนี้เวลาหมดก็เอาเพียงเท่านี้นะเอ๊ะทำไมมันหมดเร็ว เพราะว่าเริ่มที่เลขหกนะครับหมุนมามันก็ควรจะถึงเลขหก แสดงว่าไม่กอแค่กลับแต่ก่อนมันเหลืออยู่นะตะกี้
เมื่อกี้เริ่มที่เลขหกนะผมว่าเริ่มที่ห้าโมงครึ่งนะฮะ
นะ ห้าโมงครึ่งอะไรยังไม่ถึงไง
นี่นี่ก็หกโมงครึ่ง
อ่ายังไม่ถึงยังอีกสามนาที
สามนาที
อ่า
แค่ที่
นะ
รอเทปอย่าง
ผมพูดด้วยความประวัติพลันพลึงตอนคุณ สารถีออกมาครับเก็บ
ต้องมา อย่างนี้ไงอาจารย์ก็มีหนังสืออย่างนี้นะคือก็มีเรื่องพูดว่าเจ้าแม่กวนอิมอ่ะเป็นพระโพธิสัตว์แล้วมีคนแย้งบอกพระโพธิสัตว์เคยเป็นผู้หญิงไม่มีหรอก
อะไร
เขาก็ทำหนังสือออกมาว่าพระพุทธเจ้านี่เคยเกิดเป็นผู้หญิงสมัยในการเป็นพระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์เป็นผู้หญิงแต่ว่าจะไม่เป็นผู้หญิงได้ ถ้าก็สมัยนั้นถ้าเกิดเป็นหญิงจะทำยังไง นะแต่ว่าจะไม่ได้รับการพยากรณ์ก็เป็น
ไงก็เลยอ้างว่าเนี่ย
เท่านั้นเอง
เอามา
แต่ถ้าพอเป็นนิยตโพธิสัตว์แล้วมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เอาละวันนี้เราแค่นี้ในที่สุดนี้ก็ขอความเจริญงอกงามในธรรมวินัยของพระตถาคตจงมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่านเถิด